เบื้องหลังการถ่ายทำ ใครที่รู้ในเรื่องนี้ก็จะเลิกกลัวปัญหา กลัวความล้มเหลว และแน่นอนก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ได้เร็วขึ้น ไม่ว่าเรื่องไหนๆในชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่าน ทั้งนี้ทั้งนั้น เพราะว่า ทุกการถ่ายทำมันมีการเตรียมการทั้งสิ้นเนาะ ทั้งเรื่อง เวลา เรื่องสถานที่ เรื่องอุปกรณ์ ทั้งเรื่องทรัพยากรต้องเตรียมความรู้ อีกมากมาย เช่นในการจะถ่ายแต่ละฉากแต่ละตอนอย่างเงี้ยก็มีการเตรียมฉาก เตรียมทีมตากล้อง เตรียมบท ซักซ้อมบทนัดคิวกัน เตรียมทีมอาหารและเครื่องดื่ม เตรียมชุดและทีมแต่งหน้า นอกจากนั้นก็ต้องเตรียมองค์ความรู้ต่างๆในการ ทำให้งานมันขับเคลื่อนไป องค์ประกอบต่างๆนี้ต้องพร้อม ที่จะเริ่มถ่ายทำ แม้กระทั่งการ เปิดงานเนาะเวลาเราจัดงานใหญ่ๆใช่ไหมมีการเปิดงานอย่างเงี้ยซึ่งขั้นตอนการเปิดงานมันเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง แต่ก่อนหน้านั้นต้องมีการ เตรียมสถานที่ เตรียมทีมงานต่างๆเป็นวันๆเลยอาจจะมากกว่านั้น เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงาม เพียงไม่กี่นาทีนั่นแหละ หรือใครที่เคยจัดงานแต่งเนาะ คง นึกภาพออก ว่าเจ้าภาพทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องมีการเตรียมการหลายเดือนบางคนอาจจะหลายปีด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นการเชิญแขก ประสานงานทีมงานด้านต่างๆมี ช่างกล้องทีมดอกไม้สถานที่แสงสีเสียง นักดนตรีพิธีกรหรือแม้กระทั่ง พระสงฆ์ และขณะดำเนินการเรื่องต่างๆแล้วแต่เนี่ยไม่ว่าเรื่องไหนในชีวิตท่านลองสังเกตดูเนาะ มันอาจจะมีความผิดพลาด ต่างๆเกิดขึ้น กรณีของการถ่ายทำเนี่ย มันอาจจะมีฟิล์ม มากมายที่ต้องทิ้งไปนะ หลายฉากที่ถ่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ปรากฏในภาพยนตร์ สิ่งที่มันปรากฏให้เห็นน่ะมันถือว่าเป็นส่วนน้อย เท่านั้น เหมือนยอด ภูเขาน้ำแข็งเงี้ย เบื้องหลังการถ่ายทำมันเหมือนน้ำแข็งที่จมอยู่ใน ทะเลหรือในมหาสมุทร ซึ่งถ้าเป็นน้ำแข็งแล้วเนี่ยสิ่งที่ปรากฏบนยอดก็แค่1 ใน 10 ประมาณ 10% ส่วนที่เหลือจมอยู่ เรื่องเหล่านี้ มัน เป็นเรื่องปกติในชีวิตเนาะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แต่ ก็จะต้องใช้ความเข้าใจหรือใช้ รูปแบบ หรือจะเรียกว่าหลักการก็ได้หลักคิดแบบเนี้ย ทั้งสิ้นเลย กว่าเราจะได้ตึกสวยๆสูงๆเนี่ย มันอาจจะต้องมีการทิ้งเศษดินเศษหินเศษปูน มากมาย นั่งร้านที่ต้องใช้จำนวนไม่น้อยวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ แม้กระทั่งแผงที่กันวัสดุตกร่วงเนี่ย ก็ต้องใช้ และก็ทิ้งหลังจากเสร็จงาน หรือบางส่วนอาจจะเก็บไว้ใช้ครั้งต่อๆไปได้แต่แน่นอนมันคือการเตรียมการ และการที่ต้องทิ้งอะไรต่างๆมากมายเนี่ยให้ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าถือเป็นเรื่องแปลกประหลาดก็คงจะลำบากเนาะไม่อยากจะเสียไม่อยากจะทิ้งเนี่ย ความสูญเสียและความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้น ควรถูกถือเป็นเรื่องธรรมดา เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จ ความสูญเสียความผิดพลาดมากมายถือเป็นเรื่องสำคัญ ที่ต้องมีเนี่ย หากจะต้องการก้าวสู่ความสำเร็จ การเตรียมใจเพื่อรับสิ่งนี้ เป็นเรื่องที่สำคัญ มีตัวอย่างที่เห็นภาพชัด ก็คือ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์หลายท่านน่าจะรู้จักดีเนาะ กำกับการแสดงโดยหม่อมเจ้าชาตรี เฉลิมยุคล มีทั้งหมด 6 ภาคด้วยกันใช้ทุนทรัพย์ในการสร้างเนี่ย700 ล้านบาท เดิมทีจะสร้างเพียงแค่ 5 ภาคนั่นเองนะ พอตอนจบเนี่ยแบบ ไม่ประทับใจผู้กำกับก็เลยสร้างต่ออีก ภาคหนึ่ง <laughs> อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหม ซึ่งถือว่าเป็นภาคต่อ ภาพยนตร์เรื่อง สุริโยไทยนะ ซึ่งกำกับโดย ผู้กำกับคนเดียวกันนี่แหละนะ โดย ท่านเนี่ยมีความตั้งใจจะ วางให้เรื่องนี้ มัน ทำให้ดีกว่าซีรีส์ไทยในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้นขอบเขตในการทำงานก็เลยกว้างกว่าใหญ่กว่าอลังการกว่าฉากต่างๆก็แบบ มาแบบมากมายอ่ะ มีการ สร้างฉากขึ้นมาเป็นแบบ ยิ่งใหญ่อลังการเนาะกลายเป็นที่ท่องเที่ยวหลายๆคน อยู่ที่เมืองกาญหลายคนน่าจะเคยไปเนาะ ทั้งต้องใช้นักแสดงประกอบจำนวนมากเครื่องมือเทคโน โลยีต่างๆมากมาย กว่างานจะลุล่วง งานนี้ต้องใช้ทีมนักแสดงนับพันคน ใช้ม้าที่ถูกฝึกมาดีแล้วเนี่ยเพื่อให้เข้าร่วมการแสดง เป็นการเฉพาะเลยนะ ซึ่งต้องนำเข้ามาจากออสเตรเลีย ร่วม30ตัว และใช้เวลา ทั้งสิ้นถึง13ปีในการถ่ายทำ มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวนักแสดงหลักๆหลายคนเลย ทั้งฟิล์มก็เกิดการเสียหายในช่วงปี 2554 พอน้ำท่วมใหญ่ใช่ไหมเลยต้องถ่ายทำใหม่ อีกรอบหนึ่ง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรบางอย่าง จำเป็นอย่างยิ่งต้องมีการ ผิดพลาดสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดา แต่บางคนไม่กล้าเสี่ยงกับการสูญเสียกับความผิดพลาด จึงไม่ยอมทำอะไร จึงไม่อยากจะทำอะไร หรือว่าบางทีก็ทำนิดๆหน่อยๆแต่พอเกิดเรื่องสูญเสียเกิดความผิดพลาดขึ้นมา ก็เลยเปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่น แล้วก็ทึกทักไปว่านั่นไม่ใช่ทางของเราเนาะ เราไม่ถนัดเรื่องนี้ เราไม่มีฝีมือไม่มีพรสวรรค์อะไรทำนองเนี้ย และเมื่อมีการถอยครั้งแรก มันก็อาจจะมีการถอยครั้งต่อๆไปอีก ทำให้ประเมินตัวเองต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไม่กล้าทำงานใหญ่ขึ้น ส่วนคนที่กัดฟันสู้นะ ทนรับกับการสูญเสียหรือความผิดพลาดต่างๆมากมาย จนที่สุดประสบความสำเร็จได้ เขาก็จะได้รับการเรียนรู้การฝึกฝนได้ทักษะเพิ่มขึ้น และที่สำคัญได้ความมั่นใจในตัวเองเพิ่มขึ้น เขาจะประเมินตัวเองในระดับที่สูง และ กล้าลุยสิ่งที่ ยากขึ้นกว่าเดิม เรื่องความผิดพลาดสูญเสีย เป็นเรื่องที่ เรียกว่ายุ่งยากสับสน หรือเป็นเรื่องยาวๆสำหรับการใช้ชีวิตเนาะหรือในการทำงาน บางทีเราเห็นแค่ หน้าฉากว่ามันสำเร็จแล้วหรือมันใกล้สำเร็จแล้วแต่จริงๆเบื้องหลังมันมากมาย เพราะมันยุ่งยากมันยาวมันซับซ้อนนี่แหละ คนจึงไม่ค่อยสนใจจะรับรู้ว่าเบื้องหลังการจะทำของเรื่องนี้ เป็นอย่างไร ไม่สนใจฟัง ทำให้ คนไม่นิยมเล่าให้กันฟัง เราจึงมักเห็นเฉพาะหน้าฉาก และถ้าเราสนใจเฉพาะหน้าฉากเลยเนี่ยไม่สนใจหลังฉาก เราก็จะเป็นคนที่ฉาบฉวย คือไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ เตรียมตัวไม่ได้เตรียมใจไม่ได้เตรียมการรับมือกับความผิดพลาดความเร็วประการต่างๆในการสร้างความสำเร็จในชีวิตของเรา การไม่เข้าใจเรื่องเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ย เราจึงไม่ได้เตรียมการพร้อมสำหรับทำสิ่งต่างๆเช่นไม่ได้คิดวางแผนล่วงหน้า คือคิดแล้วทำเลย มันเลยเสียเวลาเสียทรัพยากรโดยไม่จำเป็นในตอนหลังเนี่ย คือถ้าคิดก่อน ให้รอบด้าน มันก็เสียเวลาในการจัดการกับปัญหาน้อยใช่ไหมเพราะปัญหามันก็จะเกิดน้อยแต่ถ้าเราไม่เสียเวลาในการคิดเตรียมการลุยเลยอย่างเงี้ย ตายเอาดาบหน้าเงี้ยบางทีก็ตายจริงๆด้วยนะ บางทีทำอะไรต่างๆก็ต้องไปเตรียมนู่นเตรียมนี่ระหว่างทางวุ่นวายไปหมด พอเกิดปัญหาผิดพลาดขึ้นมาก็รับมือไม่ทันการ หรือว่าเสียเวลานานในการจัดการแก้ไข ผลลัพธ์เป็นไงโยม ผลลัพธ์ก็อาจจะได้ล่าช้า บางทีก็อาจจะไม่เสร็จเนาะ หรือ สำเร็จแต่ไม่สมบูรณ์ ฟังถึงตรงนี้ใครคุ้นๆมั้งเอ่ย เรื่องนี้ก็ใช้ในทุกๆเรื่องนะไม่ใช่เฉพาะการถ่ายทำการทำงานการเรียนการวิจัยการ เดินทางแม้กระทั่งการถ่ายทำครั้งนี้ก็เหมือนกัน นะ ทำคลิปวันนี้เป็นการ ถ่ายด้วยกล้องนะ ก็ต้องมีการเตรียมตัวเตรียมการเหมือนกัน รวมไปถึงการฝึกฝน ผู้คนในชีวิตเรา ฝึกฝนตัวเราเองก็เหมือนกัน เราจึงควรทำให้คนที่อยู่ในชีวิตเรานั้น มองเห็นว่าการฝึกฝนกับพัฒนาตนเองนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากอะไร เป็นเรื่องที่ไม่หนักจนเกินกำลังเขา ถ้ามันยากมันหนัก เขาก็จะไม่สู้ใช่ไหม อาจจะมีการแบ่งงาน ซอยงานให้มันเล็กลง เพื่อให้เขาเหล่านั้นหรือทีมงานเหล่านั้นเนี่ยได้ดำเนินการทีละขั้นทีละตอน เพื่อให้เขาได้ความสำเร็จ ทีเล็กทีน้อยไปเรื่อยๆ ที่เรียกว่า small win พอได้ความสำเร็จทีละขั้นทีละตอนสุดท้ายโดยภาพรวมก็เกิดความสำเร็จ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไร เพราะว่า เราไม่สามารถกระโดดทีเดียวขึ้นไปบนยอดตึกได้ ตอนที่เราวางแผนตอนที่เราคิดถึงความสำเร็จเราอาจจะคิดว่าฉันต้องการจะไปถึงเป้าหมายคือยอดตึกใช่ไหม แต่ในการลงมือทำก็ต้องเตรียมการ แล้วก็ค่อยๆเดินทีละก้าว ทีละก้าว ทีละขั้น สุดท้ายด้วยการเดินทีละก้าวหรือทีละขั้นเนี่ย ก็ถึงยอดตึกได้ ระหว่างทางอาจจะมีการผิดพลาด ล้ม ถอยหลัง หยุดพักเหนื่อยบ้าง ก็ควรถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องธรรมดา เราไม่ควรจะมองความผิดพลาดล้มเหลวเหล่านั้นว่าเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร หรือบางทีเราพยายามทำแล้วมันไม่เกิดผลลัพธ์อย่างเงี้ย หรือมันเกิดนะแต่ไม่ได้ดังใจเรา ก็ให้เรียนรู้จากสิ่งนั้น คือนอกจากมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วให้เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าอะไรที่เราทำไปแล้วมันใช้การไม่ได้ ครั้งต่อไปจะได้ไม่ต้องทำแบบนั้น หรืออะไรที่มันควรจะทำแต่ไม่ได้ทำ ในครั้งเนี้ย ครั้งหน้าเราค่อยทำสิ่งนั้น คือทำใหม่ให้มันดีขึ้น กว่าเดิม เหมือนอย่างที่ตัวอย่างที่ว่าเมื่อกี้ใช่ไหม ตอนถ่ายทำภาพยนตร์ใหม่ๆมันอาจจะเกิดการผิดพลาดเยอะเลย เปลืองฟิล์มเปลืองเวลาเปลืองงบประมาณโดยไม่จำเป็นมากมาย แต่เมื่อผ่านประสบการณ์ความผิดพลาดเหล่านั้นไปแล้วเนี่ย คือล้มเหลวบ่อยๆเนี่ย เราก็จะยิ่งเก่งขึ้นใช่ไหม ผิดพลาดน้อยลงทำให้ประหยัดฟิล์มประหยัดเวลาประหยัดงบประมาณต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่เราจะต้องฝึกตัวเอง ให้ เตรียมตัวเตรียมการให้ดี เพื่อเซตทุกอย่างให้พร้อมและก็ลุยไป แม้จะล้มแม้จะพลาดก็ให้รับรู้ว่าเป็นเรื่องปกติ อย่า ตื่นตระหนก หรือหวาดกลัว หรือรู้สึกแย่กับตัวเองว่าฉันเป็นคนไม่ดีฉันเป็นคนไม่เก่ง แต่ถือว่าเป็นบทเรียน เป็นแบบฝึกหัด เป็นโอกาสในการก้าวหน้าต่อไป และสุดท้ายก็ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้น กับชีวิตเราได้ ไม่ยากเย็นเพราะเราได้ องค์ความรู้ได้ประสบการณ์ได้รับการฝึกฝน ยิ่งขึ้นนั่นเอง เจริญพร